สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรวิวรรณ วุฒิยศ ผู้อำนวยการวิทยาลัยอาชีวศึกษาเชียงใหม่ วิทยาลัยอาชีวศึกษาเชียงใหม่เคยได้รับทุนกสศสำหรับผู้เรียนที่มีความต้องการพิเศษมาตั้งแต่ปีการศึกษา 2564 โดยจัดการศึกษาแบบเรียนรวม ในการทำงานที่ผ่านมา วิทยาลัย ทีมผู้บริหาร ทีมคณะครู ได้ร่วมมือกับนักจิตวิทยาสถาบันเด็กราชนครินทร์ร่วมกันดูแลนักศึกษาทุนสำหรับผู้เรียนที่มีความต้องการพิเศษ โดยดูแลทั้งด้านความเป็นอยู่ การพัฒนาหลักสูตรร่วมกับสถานประกอบการ และการส่งเสริมการมีงานทำ ส่งผลให้นักศึกษาทุนเรียนจบตามหลักสูตรทุกคน โดยที่ผ่านมาไม่มีนักศึกษาหลุดออกกลางคันหรือออกนอกระบบในระหว่างเรียน หลังเรียนจบทางวิทยาลัยได้ติดตามนักศึกษาในการมีงานทำ พบว่านักศึกษาทุนมีทั้งทำงานในสถานประกอบการที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาเชียงใหม่ได้ทำความร่วมมือไว้ ศึกษาต่อและประกอบอาชีพร่วมกับผู้ปกครอง ในปีการศึกษา 2569 วิทยาลัยอาชีวศึกษาเชียงใหม่ได้ยื่นเสนอขอทุนจำนวน 3 สาขาวิชาคือ สาขาวิชาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัล สาขาวิชาการบริหารงานคหกรรมศาสตร์ และสาขาวิชาอาหารและโภชนาการ ซึ่งทั้ง 3 สาขาได้ตรวจสอบพบแล้วเป็นสาขาที่มีความพร้อมในการดูแลนักศึกษาทุน และในปีการศึกษา 2519 วิทยาลัยอาชีวศึกษาเชียงใหม่จะยกระดับการทำงาน โดยจะเน้นในด้านการส่งเสริมการมีงานทำให้ตรงตามสาขาวิชา โดยจะเพิ่มการทำงานทำความร่วมมือกับสถานประกอบการ และจัดทำแผนฝึกอาชีพเฉพาะบุคคลร่วมกับสถานประกอบการ เพื่อให้นักศึกษาทุนสำหรับผู้เรียนที่มีความต้องการพิเศษทุกคนมีงานทำตรงตามศักยภาพ ตอบโจทย์สถานประกอบการและตลาดแรงงาน
สวัสดีครับ ผมครูณัฐพงษ์ไทยพานิชครับ หัวหน้าสาขาวิชาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัล วันนี้ผมมาขอแชร์เรื่องการค้นหาแนะแนว ประชาสัมพันธ์ คัดกรองและคัดเลือก นักศึกษาทุนกสศสำหรับผู้เรียนที่มีความต้องการพิเศษครับ ทางวิทยาลัยอาชีวศึกษาเชียงใหม่ ได้เริ่มการค้นหาแนะแนวประชาสัมพันธ์ โดยมีภาคีเครือข่ายแนะแนวโรงเรียนต่างๆ เช่น โรงเรียนกาวิละอนุกูล โรงเรียนโสตศึกษากาญจนบุรี โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 60 เชียงใหม่ และยังมีอีกหลายโรงเรียนครับ ในการออกประชาสัมพันธ์เราออกลงพื้นที่ด้วยตนเอง และได้ประสานกับครูแนะแนวจากโรงเรียนเดิม พร้อมกับนักจิตวิทยาในพื้นที่ช่วยในการคัดกรองและประเมินเบื้องต้น โดยในการคัดเลือกทางวิทยาลัยใช้การวัด 3 รูปแบบด้วยกันคือ จะมีการสอบทฤษฎีตามสาขาประเมินสุขภาพจิต สอบปฏิบัติวัดความถนัดตามสาขาวิชา และสอบสัมภาษณ์ โดยให้นักศึกษาเตรียมแฟ้มสะสมผลงานเพื่อประกอบการพิจารณา จากกระบวนการทั้งหมดที่ผ่านมา ทางวิทยาลัยอาชีวศึกษาเชียงใหม่ ได้นักศึกษาที่มีความพร้อมที่มีคุณภาพ ตรงตามคุณสมบัติ มาเป็นนักศึกษาทุนให้เข้ามาอยู่ในระบบ
สวัสดีค่ะ คุณครูจิรพันธ์สันตวัน หัวหน้าสาขาวิชาการบริหารงานคหกรรมศาสตร์ ครูจะมาแชร์ในเรื่องของการพัฒนาหลักสูตรร่วมกับสถานประกอบการ ค่ะวิทยาลัยอาชีวศึกษาเชียงใหม่ของเราได้มีการจัดทำความร่วมมือกับสถานประกอบการที่ตรงกับสาขาวิชา โดยทางแผนกนะคะได้มีการพูดคุยแลกเปลี่ยนร่วมกับสถานประกอบการ ในการทำความร่วมมือและจัดทำแผนการฝึกอาชีพ เฉพาะที่เน้นในเรื่องของการปฏิบัติจริง พัฒนาทักษะความรู้ความสามารถ และพฤติกรรมที่พึงประสงค์ของนักเรียนที่มีความต้องการพิเศษ ซึ่งทางสถานประกอบการยินดีที่จะให้การสนับสนุน และส่งเสริมนักเรียนที่มีความต้องการพิเศษนะคะ โดยส่งครูฝึกในสถานประกอบการมาทำการสอนในวิทยาลัย และเข้า รับนักศึกษาของเราเข้ารับการฝึกงานตลอดถึงการทำงานหลังจบการศึกษาค่ะ
สวัสดีครับ ครูพดุงพงศ์ศรีคำ หัวหน้าแผนกอาหารและโภชนาการ วันนี้ครูขอมาแชร์ในส่วนของกระบวนการทำงานที่ผ่านมา สิ่งที่ครูได้เรียนรู้จากการนักศึกษาทุน สำหรับผู้เรียนที่มีความต้องการพิเศษ ทางวิทยาลัยอาชีวศึกษาเชียงใหม่ ได้จัดการเรียนในรูปแบบการเรียนรวม โดยเน้นให้มีส่วนร่วมในไม่แยกนักเรียน ปรับการเรียนการสอนให้เหมาะสม และใช้สื่อการสอนที่เหมาะสมเพื่อส่งเสริมให้กับผู้เรียน ทุกคนเข้าถึงการศึกษาอย่างมีคุณภาพอย่างเท่าเทียมกัน ขอยกตัวอย่างเลยนะครับ เมื่อนักศึกษาทุนผู้มีความต้องการพิเศษ เข้ามาเรียนในช่วงแรกๆ น้องจะมีพฤติกรรมที่แปลกแยก ไม่กล้าคุย ไม่กล้าสบตากับใคร ชอบอยู่คนเดียวในชีวิตประจำวัน ในบางอย่างอย่างเช่นการซื้อข้าวซื้ออาหารก็ยังไม่กล้าที่จะทำ แต่เมื่อน้องๆมาเรียนกับเราได้ประมาณ 3 สัปดาห์ ครูสังเกตได้เลยว่า น้องๆมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไป น้องกล้าพูดกล้าถามมากขึ้น ร่วมกิจกรรมกับเพื่อนๆและพี่ๆน้องๆในแผนกเพิ่มขึ้น ซึ่งส่วนนี้ครูเชื่อว่าเด็กพิเศษเรียนรู้และพัฒนาได้ ดังนั้นการเรียนรู้แบบรวม Education for All จึงเป็นการส่งเสริมทักษะ สร้างความเข้าใจ พัฒนาศักยภาพ เพื่อเตรียมความพร้อมให้นักศึกษาสามารถปรับตัวกับผู้อื่น อยู่ในสังคมได้อย่างความสงบสุข
สวัสดีค่ะครูชนันพัฒน์โพธามูลนะคะหรือว่าครูมะยมนะคะก็ในนามของผู้ประสานงานโครงการนะคะก็จะมาขอแชร์ในเรื่องของการดำเนินงานโครงการที่ผ่านมานะคะตั้งแต่ขั้นตอนแรกนะคะในการดำเนินโครงการที่ผ่านมาเรามีความพร้อมนะคะเราได้เตรียมความพร้อมกันตั้งแต่ท่านผู้บริหารคณะครูและบุคลากรนะคะในการเตรียมความพร้อมในการรับดูแลน้องๆนักศึกษาทุนนะคะ ต่อจากนั้นนะคะเราก็ เริ่มดำเนินการในส่วนของการค้นหาคัดกรองและคัดเลือกนะคะ โดยทางวิทยาลัยของเราเนี่ยมีนโยบายนะคะเราจะรับนักศึกษาทุนเนี่ยเราจะเน้นคุณภาพโดยไม่เน้นปริมาณในส่วนของนักศึกษาทุนนะคะซึ่งจากตรงนี้เองนะคะทำให้เราได้นักศึกษาทุนที่มีคุณภาพนะคะแล้วก็มีความที่จะอยากเรียนกับทางวิทยาลัยของเรานะคะ หลังจากที่เราได้น้องๆนักศึกษาทุนเนี่ยมาอยู่กับเราแล้วเนี่ยเราก็เริ่มในการที่ดูแลในเรื่องของความเป็นอยู่ของน้องๆนักศึกษาทุนนะคะ ทางวิทยาลัยของเราเนี่ยไม่มีหอพักนะคะ แต่ว่าเราใช้วิธีในการสร้างเครือข่ายกับทางหอพัก และก็มีครูที่ปรึกษาในการดูแลน้องๆนักศึกษาทุน ซึ่งจากตรงนี้ที่ผ่านมานะคะ วิทยาลัยของเรานะคะไม่มีนักศึกษาที่ออกจากกลางคันหรือว่าออกจากระบบนะคะ ในเรื่องต่อมานะคะที่ทางวิทยาลัยของเรานะคะเน้นย้ำก็คือจะเป็นในเรื่องของการพัฒนาหลักสูตรนะคะร่วมกับสถานประกอบการ โดยทางวิทยาลัยสาขาที่รับทุนนะคะในโครงการนี้ก็จะจับมือกับทางสถานประกอบการในการที่ จัดทำแผนฝึกอาชีพเฉพาะรายบุคคลขึ้นนะคะส่งผลให้น้องๆเนี่ยมีสถานประกอบการนะคะที่เข้าใจความพิเศษของน้องๆในแต่ละคนแล้วก็รับน้องๆเข้าทำงานในสถานประกอบการนะคะแล้วก็ในอนาคตนะคะเราจะมีสถานประกอบการที่เราได้รับ สัญญาณมาจากทางกสศและก็จุฬาลงกรณ์นะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ CRG แล้วก็คาเฟ่อเมซอนนะคะเป็นโครงการที่เราจะทำในอนาคตที่เราจะส่งน้องๆนักศึกษาทุนไปฝึกงานร่วมกับสถานประกอบการดังกล่าวนะคะ แล้วจากการดำเนินงานที่ผ่านมานะคะส่งผลให้น้องๆนักศึกษาของเรานะคะมีงานทำหลังจากจบการศึกษาโดยงานที่น้องๆทำเนี่ยก็จะเป็นงานในสถานประกอบการที่ทำความร่วมมือนะคะแล้วก็ จากกิจกรรมที่เราหนุนเสริมให้กับน้องๆนักศึกษาทุนนั่นก็คือกิจกรรมการบ่มเพาะอาชีพนะคะแล้วก็ น้องๆเนี่ยก็จะได้ทำอาชีพร่วมกับผู้ปกครองด้วยหลังจากจบการศึกษานะคะ ซึ่งสิ่งที่กล่าวมาทั้งหมดตั้งแต่ขั้นตอนแรกจนถึงขั้นตอนสุดท้ายเนี่ย ทำให้เกิดระบบที่เกิดขึ้นในวิทยาลัยของเราก็คือเป็นระบบการทำงานที่มีประสิทธิภาพซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นความยั่งยืนที่เกิดในสถานศึกษาของเราค่ะ